ช่วยกันเชียร์ครับผมกับพระเอกคนนี้พระเอกคอนเสิร์ตน้องเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุน บ้านพรทวีส่งเข้าประกวดครับผมในการลำชุดนี้ น้องวอนเหรอ ขอบคุณครับ
เขาจะลำนี่เดินให้ไฟใช่
ขอบคุณพี่ตังด้วยครับผมขอบคุณครับ รำให้ท่านผู้ชมชมในชุดเสมอพม่าครับผม ใช่ปะ เป็นศิลปะเก่าๆโบราณโบราณครับผมที่ยังคงอนุรักษ์ไว้
ชมน้องเบิร์ดเสมอพม่า
ครับผม
ถ้ากูได้นะกูจะเสมอเขมรให้ดู
มันมีหรือไงพ่อ
มี
ความสวยงามด้านหน้าเวทีบังเกิดขึ้น